อันนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขลักตัวใดพ่อจ๋า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้า หก เจ็ดแปดเก้า ตัวประกบศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ จับคู่บนล่าง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสามหกสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เลขวิ่นตัวใดพ่อจ๋า
เก้าห้าสองสามศูนย์
เออวันจันทร์เนาะมื้ออื่นเนาะเก้าห้าสองสาม ศูนย์ ระวังเก้ากับห้า ตัวระวังระวังให้ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา แล้วก็เป็นเลขขอบจักรวาลของ ทุกตัวเลขแนวทางสำหรับมืออื่นมือวันจันทร์นะคะ ท่านผู้ชมที่เขามาพบพ้อคลิปนี้มักชอบกะจัดขัดกะผ่านบ่เป็นหยัง ถ้ามักชอบกะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไปผู้ละ สามแชร์สี่แชร์เนาะค่ะเนาะช่วยกันดูแลกันสนับสนุนกันเป็นการให้กำลังใจกันนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ที่มีน้ำใจแบ่งปันน้ำใจมาให้ทั้ง เอ่อพ่อพรมให้ทั้งเจนาง เพิ่นให้พ่อสามร้อยเพิ่นให้หนูสองร้อย <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะที่
ครับ
ที่ดูแลกันที่ให้ขวัญกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ว่าหน่อยหลายบ่ว่าเป็นการให้กำลังใจนะคะ
ครับ
เอ่อ ก็สิได้มีกำลังใจในการที่จะเฮ็ดคิดตัวเลขแนวทางคิดสูตร มาฝากท่านผู้ชมแล้วก็พัฒนาสูตรต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางสำหรับฮานอยมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรมให้มา ก็ว่าแขนคักๆหั่นล่ะแต่ว่ามื้ออื่นมันสิเป็นจังไดเฮาบ่รู้จักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปกติแล้วมันก็มื้อวันจันทร์ฮอดวันศุกร์นี่มันสิเข้าดีเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมให้ก็ มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่นะคะ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เลขวิ่นเก้าห้าสองสามศูนย์ตัวระว่างคือเก้ากับห้าอันนี้คือ ฮานอยสำหรับมื้ออื่นชุดเต็มลาวพัฒนาก็อยู่นี่นะคะ เอ่อลาวพัฒนาของพ่อพรมเดี๋ยวแอดจะให้มึงอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาสำหรับวันที่หนึ่ง เอาท่านผู้ชมมึงประกอบไปเลย นี่ค่ะ
ทั้งไทยพร้อมแล้ว
เออจะได้ทบทวนกันโอ้รัฐบาลไทยพร้อมเนาะมื้ออื่นเนาะปาดมื้ออื่นมีสุด เทิงฮานอยเทิงไทยเทิงรัฐบาลลาว ครบสูตรเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเสี่ยวหยังก่อนกับพิจารณา แอดหลังจากลงคลิปแล้วแอดก็สินั่งเพ่งพิจารณาเลยนะคะ พอพิจารณาคักๆได้ได้ตัวเด็ดแล้วอย่าลืมโทรมาบอก นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาข้างนี้นะคะ พ่อพรมให้เน้นที่เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด สี่หกสามห้า หกเก้า แปดหกตัวเน้นนะคะอันนี้ตัวเน้น เอาคือกันเข้ากันบ่กับข้างนี้เก้าหนึ่งเข้ากัน สามห้าก็เข้า ตัวใดอีก สามห้าเข้า เก้าเจ็ดบ่เข้า เอาท่านผู้ชมพิจารณามึงเก้าหนึ่งเข้า อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมทั้งลาวพัฒนาทั้งฮานอยสำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับน้อยมื้อนี้ก็ เขาขาเดียวสามน้อย เพราะพ่อจะลุกขึ้นดอกที่มื้อนี้ก็ตั้งแต่ก็สิอยู่ทึ่งนี่หรอก
<laughs>
ครับมันก็ มื้ออื่นก็ทั้งน้อยทั้งลาวทั้งไทย ที่นี่นี่ก็ได้ไทยก็คัดออกไปแล้วล่ะ
เอเล่เลยมื้ออื่นนี่เนาะ
เจ็ดหนึ่งกับแปดสองนี่ที่นี่นี่ก็มีอยู่ ถ้าคัดออกไปว่าเจอก็เรียกเอาอยู่ในนี่ล่ะ ไทยก็ได้ ลาวก็ได้มีหมดละ ครบสูตรเลยอยู่ในเนี่ย ไทยก็ เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนั่นไทยก็ได้ ล่างก็แปดสองอ่ะออกบ่ออกก็บ่รู้ละ มันได้ยังสั้น สี่เล็กสี่น้อยไปไงดอกถ้าบ่ถือคนแทงบ่เสียหลายผมก็ว่ามันเม็ดเดียวนี่มันบ่พอสิเสียหลายดอกว่า แต่ถ้าบ่ถือก็ได้มันบ่เป็นหลายตัวกันละ หลายตัวก็สิเป็นน้อยนี่แหละครับลาวนี่แหละหลายตัวแต่ว่าไทยนี่เม็ดเดียวอีหลี เอามันคัดเตะก็ก็ให้มันคัดคักมันนี้ก็ออกก็ให้มันก็ได้ ผู้ซื้อก็พิจารณาเบิ่งมักตัวใดก็อยู่ในนี่ล่ะไทยก็ได้น้อยก็ได้ลาวก็ได้แม่นหมดละ แม่นหมดแอดแลดเลย ตัวใดมักให้ยังพิจารณาเบิ่งซั่นล่ะผู้ซื้อก็ได้ มันก็ ว่ามัน ที่เขาดีนะผู้อื่นก็ได้ว่าน้อยนี่ก็ได้มันก็มื้อนี้ก็บ่เขาดีปานใดดอกแต่มื้ออื่นนี่อาจสิเข้าบนล่างก็ได้ มันก็มือมีมือดีมือบ่ดีล่ะว่าสับกันอยู่นี่นะมันก็บ่รู้สามน้อยจักเที่ยดอกว่าจังไดก็ได้ลางมือก็บนล่างพร้อม ลางมือก็มีขาเดียว มาอยู่พอปานนั้นแหละ แน่นอนก็แม่นน้อยนี่ล่ะ ลาวก็เข้ามาอยู่ควันก็เข้ามาอยู่อันนั้นแกก็หกตัวก็ลาวก็ได้ นั่นล่ะ ผู้ซื้อก็พิจารณาเบิ่งซั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่มีน้ำใจ ให้มาครับสมุดปากกาพ่อเลย ที่สมุดปากกาให้ถือหลายๆของเขาให้ถือทั้งไทยทั้งลาวทั้งน้อยหมดนั่นล่ะให้ถือหมดสุญญ์นั่นล่ะ ให้ได้ รางวัลที่หนึ่งพุ่นละผู้ใดมีน้ำใจก็ได้ ครับมีเท่านั้นล่ะมีอย่างหลายดอก
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอามื้ออื่นลุ้นกัน มีเฮโทรหากันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
ฝันดีมาแรงอย่าลืมบอกลูกมื้ออื่นเช้า
ครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ